สวยแล้วบึกบึนเลยใช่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 
ถึกด้วยก็ได้จริงๆจะบอกว่าถึก
<laughs> นี่ ตัวใหญ่ไหมครับ ปลาไหลประมาณนี้นะครับ ตามนี้ครับได้ปลามาจากเขื่อนแล้วครับตอนนี้ตัวใหญ่มาก
ตกมาค่ะเมื่อกี้นี่แหละ
<laughs> ตกมาเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัดช็อตไปถ่ายไหม โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ช่องทัศนาพาตะลอนพาตะลุยอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะไปเขื่อนลำแชะเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็เปลี่ยนสถานที่กลางครับ เมื่อก่อนที่เราไปท้ายเขื่อนครับแต่วันนี้เราจะไปที่สันใกล้ๆกับสันเขื่อนครับครับวันนี้พาอาวิมาด้วยเย
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วมิตรรักแฟนเพลงสวัสดีค่ะ
้สวัสดีท่านผู้ชมยัง สวัส ดี นี่ <laughs> ครับวันนี้เอาอีไปเที่ยวด้วยครับวันนี้ก็ ติดการติดงานหลายวันครับไม่ค่อยว่างวัน
ใช่ค่ะ
นี้ก็เลยได้โอกาสครับวันนี้
ได้ค่ะ
<laughs> ก็สร้างสีสันขึ้นมาหน่อยครับวันนี้ ดูครับ ดูดิครับหน้าบานแก้มปีแล้วครับตอนนี้ได้ออกจากบ้านมา
อ้วนค่ะ
<laughs>
อ้วน
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับเขื่อนลำแซะครับ ครับมาดูป้ายเลยครับเนี่ย ครับนี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสันเขื่อนครับว่า จะสวยงามขนาดไหน พามาชมสันเขื่อนครับ ก็บรรยากาศก็จะวิวกว้างหน่อย ครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันครับ นู่นที่กางเต็นท์ก็อยู่ประมาณนู้นครับผม หลังที่ ลงสูบน้ำไป เจอสมาชิกแล้วครับ <laughs> หาสถานที่กางเต็นท์กันนะครับ <laughs> ครับผมท่านผู้ชมก็มาถึงแล้วครับ
ว่าถ้าไม่ใช่ตรงนี้มันจะร้อนอ่ะ
ลานกางเต็นท์ครับ หาทำเลอยู่ครับ ว่าจะกางตรงไหน คงจะได้ประมาณนี้แล้วครับ อ๋อเอาตรงนี้ใช่ไหม แต่จริงๆน่าขยับเองนะ
ฮะ
ครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์นะเนี่ยเตา
คุณผู้หญิงได้ลงมือกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ้าวคุณผู้หญิง โอเค
คุณผู้หญิงก็
ก็
จะเตรียมทำกับข้าวนะคะ
<laughs> ทำอะไร
อาจจะเตรียมเครื่องเป็นส้มตำก่อนเตรียมเครื่องก่อนนะ มันจะต้องแซ่บจี๊ดจ๊าดหลังจากเดินทางนี้
<laughs> ให้ไปเอาเครื่องลงมา
นะคะกลุ่มคณะแม่บ้านนะคะอันนี้เราเป็นกลุ่มแม่บ้าน
ครับ <laughs> กลุ่มผู้ไร้บ้านครับ
ลูกตามมา
ครับวันนี้สมาชิกเยอะมากครับและใจครับ
ค่ะ
อันนี้น้าแตงครับโอ้โหสวยที่สุดเลยวันนี้
วันนี้มาเร็วที่สุดเลย
โอ้ยมีคนชมแล้ววันนี้
<laughs> มีคนชมครับวันนี้
คนชม
รับรองสลัดอร่อยแน่ ครับอันนี้น้าตอมครับโอ้โหเต็นท์สีสวยจ้ะ
แข็งก็มีนะคะ
<laughs> อันนี้เฮียพจน์ครับ <laughs> อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นี่
ม่านม่านม่าน
ม่าน <laughs> ม่านอะไรในม่านหมอก
ชื่อม่านค่ะม่าน
ม่านฟ้า
ม่านฟ้า ขึ้นของ
เดี๋ยวขนเอง
ไปไหนใช่
โอ้ ครับวันนี้เตรียมฟืนมาจากบ้านเลยครับเราจะทำ แคมป์ไฟกองไฟกันตรงนี้
ปีกกับปีกมันเหมือนกัน
ครับครับ
เพราะว่าอันนี้มันดูเหมือนใหญ่แต่พออันนั้นมันดูเหมือนเล็กไงเลยสง
เอามุมไหน กองไฟมุมไหน
ตรงนั้นแหละค่ะเพราะว่าอยู่ตรงกลาง
มันรุ่นเดียวกันแต่ว่าเหมือนว่า มันทำมา
ฟืนเราเดี๋ยวให้จุด
รู้สึกยังไงบ้างคะเย็นสบาย
เย็นสบาย
ทำไมของเราต่ำกว่าเขาอะ
เย็นสบายมาก <laughs> มาพร้อมเลยเอาอีกวันนี้ อุปกรณ์ส้มตำครับ
พีคนี้ ที่นอนพีคนี้
<laughs>
เขามาด้วยกันเขาจะกางเต็นท์ประมาณเนี้ยเห็นไหม เนี่ยถ้าพอเขาแบบว่าเขาก็มาด้วยกันแหละ แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่สนิทกันเขาก็ห่างกันนิดนึง แต่อันเนี้ยคือสนิทมากเต็นท์เลยชิดกันนิดนึงใช่สนิทมาก
อันนี้สนิทมากใช่ไหม โดดข้ามกันไปมาได้ใช่ไหม
<laughs>
อยากนอนเต็นท์ไหนก็นอนใช่ไหม
เขาบอกเราแล้วว่าให้นอนกับเขาแต่เราไม่ชอบ
อ๋อเพราะเราอึดอัด
ไม่จริงๆเราต้องเปลี่ยนกันนะให้หนูถือกล้องปะ
ก็ตัวเองไม่หยุดสักที
ต้องให้หนูถือกล้องปะ
ไม่ต้องนั่นถูกต้องแล้ว <laughs> ถูกต้องแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใช่แล้วไม่ใช่
ดูหมอนะ
มันไม่ใช่
แข็งแรงเห็นไหมมีคนชมว่าแข็งแรงโอ้
ใช่เขาเรียกสวยเลยสวยแล้ว
สวยแล้วบึกบึนเลยใช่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 
ด้วยก็ได้จริงๆจะบอกว่า
นี่
เขียง
มีใช่ไหมโอ้นี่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 
พร้อมค่ะเหมือน
กะมาอยู่สัก10
ครัวก็มา
ฮะ
ครัวก็มา
ครัวก็มา
ครัวซอง
ครัวซอง
เอาไปเถอะจะได้ไม่ต้องพกไป ทำอะไรอยู่คะ
ติดเสาครับ
เสาทำอะไรคะ
ติดไฟครับติดไฟสนามครับ
เรามี power box มา2กล่องนะคะ power bank ไม่นับ
ตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับ ก็ ย้ายสถานที่แล้วครับมาอยู่ชายหาดแล้ว นี่ครับหนีมาอยู่ชายหาดกันหมดแล้ว
หาดอะไรบอกชื่อหาดด้วย
ฮะ
หาดอะไรคะ
ไม่บอกครับเป็นความลับ กับสมาชิกมาใหม่ครับวันนี้ เอามาดีดเลยเนี่ย <laughs> กลางเป็นไหมนะ <laughs> เออนั่นเห็นไหมมันดีดออกมาเองเลยนะ ตัวใหญ่ไหมครับ โชว์ให้ผมดูหน่อย ใหญ่อยู่นะเนี่ย ใหญ่กว่านี้มีไหมเนี่ย มีใหญ่กว่านี้ไหม มีเนาะ ครับนี่ก็คือ ที่ตกปลาครับ ก็มีคนมาตกปลาเยอะแยะเลย ก็จะได้ประเภทปลานิลปลาอะไรประมาณนี้นะครับ ตามนี้ครับได้ปลามาจากเขื่อนแล้วครับตอนนี้ตัวใหญ่มาก
ตกมาค่ะเมื่อกี้นี่แหละ
<laughs> ตกมาเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ปลาตัวใหญ่มากครับเนี่ย ปลาเขื่อนปลาเขื่อน
พุดท้องพุดท้องพุดท้อง
อันนี้จะต้มยำใช่ไหม
ใช่
เสียดายขาไว้ใจนึกอยู่นะ
ไอ้ หลานออกไปเมื่อกี้น่ะป้าโทรบอกหลานแล้ว
ฮะ เออ
มัน ทำอะไรคะเมนูนี้
ต้มยำปลา ปลาเขื่อนครับ เนี่ยปลาเขื่อนมาเนี่ย
แหมทำต้มยำตอนตะวันตกดินคลาสสิกมากจ้า
นี่ปลาคลาสสิกเลย
จ้า
เออเนี่ย
อย่าเตะเตาแก๊สเด้อ
<laughs>
ระหว่างที่ซูมอย่าเตะเตาแก๊สนะคะ
<laughs>
เป็นห่วง
ยิ่งแต่น้อยๆอยู่
เออโอเคใส่แค่นี้พออ่ะ ครับ นะรอ กับปลาครับ อันนี้ครับตกจากเขื่อนนะครับ
ตกเทือนเลยโอเค
ครับปลาตัวใหญ่มากครับ
ค่ะ
เนี่ยปรุงเองกับมือด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
เออค่ะ
ช่องทัศนาพาตลอนครับ
ค่ะ
ใส่แล้วนะครับเนื้อปลา ครับเดี๋ยวก่อไฟย่างปลากัน นี่ คนไฟ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปหา ไม้ไผ่มาทำที่ปิ้งปลากันครับผม วันนี้จะเผาปลากัน ครับเนี่ยหาป่าใกล้ๆนี่แหละครับ ก็เริ่มทำกับข้าวกับปลากันแล้วครับ สนุกสนานครับทริปนี้ <laughs> วันนี้นี่เขื่อนลำแชะครับเขื่อนลำแชะ บรรยากาศสุดยอดเลยแต่ว่าอากาศก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่ ครับ สมาชิกก็ทานข้าวทานปลา
เมนูถัดไปของคุณผู้ชายนะคะเขาก็จะทำปลาเผาค่ะ นี่ปลาสด
ๆโอ้ ยัด ตะไคร้ก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ก่อน ตะไคร้ยัดพุงก่อนครับ โอ้ ฮะ ไข่วะนี่เอาขึ้นมาจากเขื่อน ครับนี่ปลาเขื่อนครับปลาเขื่อน ครับเดี๋ยวจะเผาให้กินนะครับ สูงไปไหม ต้องเอาไอ้นี่มาทางนี้ โอเค ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วนี่ไปดูแค่
<laughs> เวล่าสุดเหรอเวตอนเขาเลิกกัน
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เรากำลังว่าจะสวดมนต์บทไหนดีคืนนี้
บรรยากาศร้อยล้านครับเพราะ
แต่หนูก็ไม่คิดนะ
ครับก็มีสมาชิกครับ
ตกใจอยู่ว่า
ครับน้องๆนุ่งๆครับมาทานข้าวด้วยกันวันนี้
อร่อยค่ะกับข้าวอร่อยทุกอย่าง
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ครับผม
บ้านกินไม่อร่อยค่ะ
ดูหุ่นคนกินก็รู้แล้ว
ครับ บรรยากาศร้อยล้านครับวันนี้
ก็อร่อยจริงๆนะ
นี่
ต้นทุนเท่าไหร่
ฮะ
บรรยากาศหลักล้านต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุน2 บาท ครับ ถ้าใครอยากเห็นตัวเองก็ ช่องทัศนะพาตลอนนะครับ เปิดเข้าไปดูเลย เข้าไปดูเข้าไปชม ทัศนาพาตลอนครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไอ้นี่มันจะติดฟันเด็ก
ฮะครับโอ้โหสุกแล้วครับ
กำลังจะเลื่อนหาที่
แซ่บหลาย
กำลังเลื่อน
แซ่บ
ได้ หนาวไหม เอาอีก
เริ่มร้อนแล้วค่ะ
<laughs> เริ่มร้อนแล้วใช่ไหม
ใช่ ไฟมันคุ
โอ้อยู่หน้าเตาอยู่หน้าเตา
หนาวค่ะหนาวอากาศ
ยังชึ่งอยู่
หนาวใช่ไหม
ยังชึ่งอยู่ฮะ
อืม
ฮะ
ครับวันนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ออกมาด้วยกันนะครับ วันนี้
โตโดยอัตโนมัติ
ก็หน้าตาจะสดชื่นนะครับ
น้องไม่กินแต่น้องเล่นเล่นเล่นแบบติ๊ก
ขับพามาเที่ยวเขื่อนครับวันนี้
นี่เผาอยู่ในรถ
<laughs> เขื่อนลำแชะ
มาผิงไฟ
เขื่อนลำแชะ ไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
อิ่มไหมปลา
มากค่ะ
ปลาเผา
มากมากค่ะ
<laughs> ครับยังเหลืออีกตัวครับยังเหลืออีกตัว
โอเค นี่กำลังเฝ้าอยู่ค่ะ <laughs> เฝ้าปลาอยู่ค่ะ
ครับ ครับกำลังเฝ้าปลาอยู่ <laughs> กลัวปลาไหม้ครับ
<laughs>
ต้องให้
ดูนะคะ
<laughs>
มันเผาของเรากับอากาศเย็นๆนะคะ นี่
โอ้โหโอ้ แสง lighting
<laughs> แผนกไฟค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ ครับโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวรอสักพักนะครับรอสักพักนะครับวันนี้โอ้โห เนี่ย เนี่ยอ่ะง่วงนอนเนี่ยเอาอีก
ค่ะ ยังไม่ง่วงค่ะ แต่อากาศมันหนาว เดี๋ยวก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะ
อืมเนี่ยโอ้ตอนนี้เย็นมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับดูเลยครับเสื้อกันหนาวเขาสีโคตรสวยเลยครับวันนี้
<laughs>
เออครับตอนแรกเหมือนจะไม่เย็นนะ
ใช่ๆพอเย็นมากแล้วก็จะค่ำดึกอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนี้เย็นมากเลย เออใช่ <laughs>
<laughs>
เออครับก่อนจะเย็นก็บ่ายมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเตรียมนอนแล้วค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดูกิจกรรมเราต่อตอนเช้านะ
ครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
เอ็ดร่อนเลย
เช้าอีกวันแล้วครับวันนี้
ที่ข้ามาก
สมาชิกก็มาคั่วเม็ดมะขามเฮ้ยไม่ใช่คั่วกาแฟแล้วครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็คือ คั่วเสร็จนี่รอบดใช่ไหมครับ กินอะไร
กาแฟขี้ชะมด
บอกก็เลยบอกเมื่อวานบอกเจมส์
รสชาติเป็นไง
เจมส์
ฮะ
มึงปั่นแต่เทรน
รสชาติเป็นไง
รสชาติ
ไม่เอามึงเอาล้อเรโน่มาคืนพ่อซะ
ไม่เหมือนขี้ค่ะหอมหอม <laughs> เป็นขี้หอมขี้ชะมดหอมหอม
ครับวันนี้
เรากินแล้วไปแปลงทีเดียวไม่ได้
เนี่ยคนกินเจครับ
ได้
ครับอันนี้อาหารเจ
ข้าวแบบเป็นด้วย
เสร็จนะครับ
เสิร์ฟร้อนๆครับ
มันจะไปยากอะไรแค่ผัดผักบุ้งแค่นี้ ใช่ไหม
เนาะตอนนี้จะผัดข้าวแล้วนะครับ
มันจะได้เราโต๊ะเราจะได้ไปตั้งเราจะได้กินข้าวไง
ผัดเสร็จกินแล้วก็จะเก็บเต็นท์เก็บอะไรนะครับ
ก็จะกินทำไม
ครับเรียบร้อยก็ข้าวผัดโอ้โห มุมมุมมิมมิมกันเลยแบบนี้ ครับ
มีอะไรนะ
เป็นไงอร่อยไหมครับเอาอีก
อร่อยมากค่ะ แย่งของเจกินด้วย
<laughs>
<laughs>
ครับวันนี้ก็ทานข้าวทานปลาแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จจากนี้ก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้านแล้วครับ
ใช่
ครับโอ้โห อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยครับ
ข้าวนี่ปลายังไม่แบ่งเลยอ่ะ
ตื่นมาก็กินกาแฟกินขนมปัง กินข้าว เตรียมเก็บเต็นท์แล้วค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับ ทัศนาพาตลอนก็พามาเขื่อนลำแชะครั้งที่2ครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อคืนนี้มาแคมปิ้งกันครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับแล้วเอาไว้โอกาสหน้าครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เย้